ครับผมอันนี้เป็น หลายคนอาจจะเห็นภาพว่า เอ๊ะ ผมไว้ผมยาว คือจริงๆผมขี่มอไซค์ก็เลย ใส่หมวกกันน็อก นะครับ ก็เลยขี้เกียจจะไว้ผมสั้นเซ็ตผม ก็อันนี้เป็นสภาพไว้ผมยาว แต่สังเกตว่าเวลาไว้ผมยาวเนี่ยมันงองอหยิกหยิก ก็เลยโดนไล่ให้ไปตัดผม นะครับ ซึ่งก็ไปตัด ร้าน ชื่อดังแถวมหาลัย <laughs> นะฮะ อันนี้คือเขาออกแบบทรงผมให้ก็บอกว่าเอ้ยโหผมน้องนะ หัวน้องบานนะ แล้วก็หัวแบนด้วย ถ้าจะตัดเนี่ยต้องตัดทรงนี้ผมมันเส้นใหญ่อย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นทรงที่เขา <laughs> ตัดมาให้ <laughs> ตัดทรงอะไรไหมผม <laughs> ดูจะชัดกันอีกที เสียตังค์ไปตัดผม แหมออกแบบทรงผมให้ เป็นโจ๊กโซคู ก็เลยตัดเองดีกว่า นะครับ ก็ มีกรรไกรสองอัน อันนี้เป็นกรรไกรธรรมดาอันหนึ่ง เพื่อนเคยตัดผมเองแล้วก็มีกรรไกรซอย ก็ไหนๆจะสั้นแล้ว ก็เลยว่าจะตัดข้างสั้นๆหน่อย ก็ ง่ายๆครับ อะไรมันเกินมาก็ตัดเนี่ยอะไรเกินนิ้วมาก็ตัดทิ้งไปให้หมดนะ ตรงข้างๆเรานี้ก็เอานิ้วทาบไป อะไรเกินมาก็ตัดทิ้งไป นะครับ ตัดไปให้หมด คือจริงๆผมตัดผมเองตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยละ มันมีจุดเปลี่ยนของชีวิต ผมเคยไปเข้าร้านตัดผมทีนึงแล้ว ตอนนั้น แบงค์วงแคลชเขากำลังดัง ผมก็เลยบอกว่าผมจะเอาทรงหัวแห้ว นะฮะ พอไปถึง ร้านตัดผม เขาก็ตัด ผมชี้ให้ดูนะ ทรงนี้นะ ทรงนี้นะ ตัดเสร็จเขาตัดทรงคุณชายมาให้อะฮะ คือข้างบนหวีเรียบแล้วเสยข้างหน้าตั้ง ผมว่าพี่ไม่ได้ฟังผมเลยเหรอ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาผมก็ตัดผมเองมาเป็น10 ปีละ อันนี้ก็เลย ช่วงไว้ผมยาวก็ไม่ค่อยได้ตัดกลับมารื้อวิชา นะครับ อันนี้ตัดอีกข้างหนึ่งละ เด็กจุฬาก็ผ่านมือมาหลายคนนะครับ แต่ก่อนผมอยู่หอพัก นิสิตชายในจุฬา ก็ตัดให้เพื่อนเยอะ อย่าไปคิดว่ามันยาก อันนี้เป็นกรรไกรซอยละ ตัดข้างบน เพื่อนเป็นคนผมเยอะก็เลยตัดง่าย ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะตัดไป เดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่ เสียไปแล้ว 450 คือ <laughs> ตอนไปตัดมี เขาถามว่าผมจะตัดทรงอะไร ผมก็บอกว่า ก็โหเห็นเขาบอกวิจารณ์รูปทรงศีรษะผม สารพัด แล้วก็บอกถึงลักษณะเส้นผมได้เป็นอย่างดี ก็เอางี้ผมบอกว่า แล้วแต่ช่าง แล้วแต่ช่าง ผมบอกแล้วแต่ช่าง ออกแบบมาเลยให้เข้ากับหน้าผมอะไรเงี้ย เขาก็เลย ตัดทรง เหมือนแรปเตอร์ สมัยชุดแรกออกมา ก็ทนไม่ไหว ตัดเอง ไม่น่าไปเสียตังค์เลย นะฮะ นี่เริ่ม เข้าที่ เริ่ม เกิดมาเพื่อฆ่า เจมส์จิรายุ ปกติ ไม่ค่อยอยากไว้ผมสั้นเลยเครียดใส่แบบ อันนี้รูปน้ำไม่เฉย โอเคครับ